ช่วงนี้มันฮ้อ
เอาล่ะ
น ฮ้อนยี่หลี ฮ้อนเห็ดออกครับ
ค่ะ เอาฮ้อนจังได๋เห็ดจังสิออก
เอาฮ้อนเอานี่ละ สภาพอากาศที่ร้อนอ้าวครับหลายเห็ดหลายชนิดนี่ออกผลผลิตน้อยว่าซั่นว่าขาดตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับราคาสูงขึ้นครับเพราะว่ามันน้อยครับหายากก็ต้องแพงขึ้นจักหน่อยหลังฟาร์มเห็ดหลายหม่องจำกัดการสั่งซื้อว่าซั่นครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจราคาเห็ดครับที่ตลาดบางลำพูครับเขตเทศบาลนครขอนแก่นหลังสภาพอากาศที่ฮ้อนอ้าวเอ้ยเอ้ยส่งผลให้เห็ดหลายชนิดเนี่ยนะครับออกมันหน่อยเห็ดให้ขาดตลาดว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางร่มเห็ดหอมพ่อค้าแม่ค้าต้องปรับขึ้นนะครับปรับราคาเห็ดเนี่ยครับเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดนางร่มกิโลกรัมละ100ต้องปรับขึ้นเป็น120ฮอด130
ค่ะ
บาทส่วนเห็ดชนิดอื่นๆครับอย่างเห็ดฟางเห็ดเฟี้ยงนี่แหละครับเห็ดขอนขาวเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูมันหน่อยเนาะค่อยไว้เห็ดหูสร้างดีกว่า
ใหญ่อยู่ช่อพ่วงช่อมันก็ใหญ่อยู่
มันจังใหญ่ แกงที่เดียวมันเต็มหม้อเลยไหม
เอามาต้มจืดค่ะ
เห็ดขอนขาวเห็ดเฟี้ยงเห็ดหูหนูราคากิโลกรัมละ100 บาทซ้ำเก่าเจ้าได้ก็ตามครับมีพี่น้องประชาชนออกมาเลือกซื้อเห็ดอย่างบ่ขาดสายเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฮ้อนครับอาหารที่นิยมทำนะครับในช่วงหน้าร้อนซึ่งเป็นเมนูเด็ดของชาวอีสานคืออะไรคะคุณนิชานัน
แกงอะไรแกงใส่ไข่มดแดงค่ะคุณครู
แกงอะไรใส่ไข่มดแดง
แกงหน่อไม้ <laughs> แกงเห็ด
เขาว่าเลี้ยงเห็ดอยู่กับจีว่าไปแกงหน่อไม้ผู้ลูกพี่เลดาบ่อาบ
เอามันมี
แกงเห็ดใส่หน่อไม้
ค่ะ
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง ซึ่งเป็นเมนูเด็ดว่าสันเถาะ
ค่ะ เด็ดอย่าง
เด็ดควรนี่แหละบ่ได้ควรมันก็แย่
ค่ะ โดยผู้สื่อข่าวกลับไปสอบถามกับนางวาสนาสุวรรณภักดีค่ะ แม่ค้าขายเห็ดแล้วบอกว่าการขึ้นราคาเห็ดขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนเห็ดบางชนิดก็ออกหน่อยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ไปซื้อหน้าฟาร์มก็มีการแข่งขันราคาการผู้ใดให้ราคาถูก
อืม อ่า
ฟาร์มเห็ดเพิ่นก็สิไปขายให้เจ้าอื่นที่ได้ราคาดีกว่า
อืม
ราคาเห็ดก็เลยบ่ค่อยนิ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่อากาศพอดีตอนกลางคืนนะคะ อากาศเย็นเห็ดก็สิออกหลาย มีวางขายแทบทุกเจ้า ราคาก็สิถูกลง เป็นแบบนี้ทุกปีค่ะ และก็ยอมรับว่าที่ผ่านมานะคะ เห็ดปรับราคาขึ้นทุกปี 3 ปีที่แล้วแล้วว่าราคาอยู่แค่ประมาณกิโลกรัมละ 60 ฮอด 70 บาท แต่ว่าปัจจุบันคุณโจอีบอกไปแล้ว
อืม
100 ถึง 130 บาทค่ะ
โอ้
โอ้ แพงขึ้นเด้
อืมแพ้ก็ซื้อกิน
มาจาก เพราะว่าแนวหมักนะคะ ต้นทุนที่สูงขึ้นของฟาร์มเห็ดบ่ว่าสิเป็นค่าขนส่งหัวเชื้อเห็ดกับแพงไปฟังเสียงแม่ค้าเห็ดค่ะ
ครับ
หน้าร้อนต่ำสุด ที่พี่รับอยู่ตอนนี้จะอยู่ที่โลละ 70 บาท มันแล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าเห็ดมันไม่ค่อยมี หรือว่า ฟาร์มแต่ละฟาร์มที่เขา ผลิตแล้วมันออกไม่ทันอย่างเงี้ย ราคาเห็ดมันก็จะสูง เพราะว่าการแย่งชิงจากแม่ค้าที่ว่าไปรับซื้อเขาเนี่ย สมมุติว่าพี่ให้โลละ 100 อย่างเงี้ย ก็จะมีแม่ค้าไปเทิร์น 120 อย่างเงี้ย เขาก็จะส่งเจ้าที่ได้ 120 อย่างเงี้ยค่ะ ราคาค่อนข้างที่จะสูง แล้วตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องว่าเงินทุนสำหรับพวก ฟาร์มที่เขาผลิตอ่ะ ต้นทุนจะสูงขึ้น พวกกากมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นราคาที่เขาเอามาผลิตเห็ดกันอ่ะ ถ้ากากมันมันขึ้นราคา มันก็จะทำให้เห็ดก็ราคาสูงขึ้นค่ะ